อยู่ครับ โอ้ย ก็เป็นปลาช่อนนานะครับ กัดหยดยางแก้คันสีเขียว กัดแล้วก็หย่อนสายแล้วก็วัดเลย สายที่ใช้ก็สาย PE จินดามณีนะครับ PE 2เหนียวนุ่มตีไกลแน่นอนครับ ก็หมายก็เนี่ยครับ เป็นนาร้างนะครับ แล้วน้ำมันก็ท่วมเข้ามา ก็สัญชาตญาณปลาช่อนครับ ปลาน้ำมันท่วมปลามันก็จะเข้ามาหากิน ก็ฝากไว้เลยครับ หยดยางแก้คันกับสาย PE จินดามณีครับ กับหมายนาน้ำท่วม สุดยอดมากๆครับผม